เพื่อนวิสุทธิสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สอง ก็มาพูดกันถึงเรื่องการตายวาระที่สอง แต่ว่า ก็วันนี้ก็ยังวันบันทึกยังเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่บอกไว้จะได้ทราบว่าพูดตั้งแต่เมื่อไหร่ สำหรับการตายครั้งที่สองยังจะไม่พูดถึงก่อน เรื่องประโยชน์ของการตายครั้งที่หนึ่งการภาวนาว่าพุทโธมีประโยชน์ นั่นคือคือว่าต่อมาเมื่อผมอายุได้ย่างเข้าเจ็ดปี ตอนนี้รู้สึกว่านอกจากจะเห็นเทวดา ที่คอยรักษา แต่ก็เห็นหน้าไม่พร้อมกันเปลี่ยนหน้ากันมาเสมอๆนานๆท่านแม่กับท่านพี่จะมาเองสักครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นท่านก็ถามว่าท่านแม่กับท่านพี่ทำไมนานๆจึงมาทำไมไม่มาทุกวัน แต่ก็บอกว่าภาระของแม่มีภาระของพี่ก็มีมาก เพราะว่าพ่อเป็นพระอินทร์ ในเมื่อพ่อพระอินทร์เขาต้องปกครองเทวดาทั้งหกชั้นภาระก็มี ฉะนั้นแม่กับพี่จึงไม่คือว่าจะให้น้องๆมาบ้างให้เพื่อนๆมาบ้าง แล้วก็เทวดาอื่นมาบ้าง พอถามได้ว่าเทวดาที่มาเนี่ยโดยมากไม่ได้ใส่ชฎา ก็มาเป็นรูปร่างคนธรรมดาแต่สวย สวยกว่าคนธรรมดา บางครั้งก็มีบางพวกที่มาแต่งตัวแพรวๆเป็นยับ แต่บอกว่าเป็นน้อง อยากจะทราบว่าน้องผมมีกี่คน ท่านพี่ก็ยิ้มหัวเราะ เพราะน้องที่เป็นลูกของแม่น่ะเกือบจะไม่มีเลยลูกน้องทำไมอย่างนั้นท่านพี่บอกนะ ว่าน้องที่เป็นลูกของแม่เนี่ยเกือบจะไม่มีเลย ที่มีเขาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ไปแล้ว แต่ว่าน้องที่ว่านี่ไม่ใช่น้องลูกของแม่เป็นน้องลูกของแม่อื่น แต่ว่าแม่อื่นเขายกมาให้เป็นน้องของน้อง ถ้าน้องประเภทนี้แล้วก็ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีหลายพันคนตกใจ แล้วก็ถามว่าคนอย่างผมจะไปเที่ยวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ไหม ท่านบอกว่าไปได้แต่วาระจะไม่ถึงเมื่อการเวลามาถึงก็ไปได้จะเพิ่งเลี่ยงและตัวเอง ให้ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธไว้ และเวลาภาวนาว่าพุทโธนะทางที่ดี ควรจะนึกเห็นภาพพระพุทธเจ้า ถ้าเห็นไม่ได้ก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ที่ท่านย่ากับท่านแม่ให้บูชา พระองค์ที่ลูกรักความจริงพระองค์นั้นเป็นพระทองคำ ท่านสวยมากก็ชอบใจพระองค์นั้น พระพุทธรูปมีหลายองค์ที่จิตใจในจดจ่อพระพุทธรูปทองคำองค์เดียว และท่านแม่กับท่านย่าก็ให้มาบูชา จากนั้นเวลาที่ท่านแม่กับท่านย่า ท่านแม่กับท่านพี่ <coughs> ที่อยู่ดาวดึงบอกก็ใจจับพระองค์นั้นถามองค์นี้ได้ไหม องค์นี้ได้ไหมท่านบอกได้ทุกองค์ <coughs> ต่อมาก็เวลาจะภาวนาก็นึกถึงท่าน แต่ก็ภาวนาไม่นาน ภาวนาสองสามวาระก็หลับ เอาแค่นี้หากินกันแค่ แค่จะหลับภาวนาหน่อยนึงการหลับ แต่จิตใจก็ลืมตาดูพระก่อน นึกถึงภาพพระแล้วก็ภาวนาหลับไป จนทั้งเวลาไหนถ้าเดินไปไหนก็ตามถ้านึกถึงภาพพระขึ้นมาเมื่อไรจะเห็นภาพพระชัดเจนแจ่มใสมาก หลังจากนั้นมาเมื่ออายุเจ็ดปี ย่างเขาเจ็ดปี สิ่งที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้น นั่นคือถ้าจะไปในที่ใด ในที่ตรงนั้นถ้าที่พักมีคนตายแล้วกี่คนในบริเวณนั้น คนทั้งหลายเหล่านั้นเขาจะมาหานะไม่ใช่ผมมีตาทิพย์ เขามาหาเลย เขาจะมาบอกว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรตายเมื่อไหร่ <coughs> เขามาในภาพในขณะที่เขาตายเขาบอกต้องความจริงทุกคนเข้ามาเขาไม่ได้ทำให้กลัว ไม่ได้ความสดชื่นมาพูดโอชาปราศัยเหมือนเขามีชีวิตอยู่ ผมก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตาย ก็เหมือนก็คุยกับคนธรรมดา ถ้าไปบ้านใครคืนแรกจะพบแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็เมื่อพบแล้วคนทั้งหลายเหล่านั้นมักจะบอกว่าทรัพย์สมบัติที่ลูกหรือหลานที่เขายังไม่รู้จักเขายังไม่รู้ ก่อนจะตายไม่ได้บอกเขาอยู่ที่ตรงนั้นอยู่ที่ตรงนี้ ตอนเช้าช่วยบอกเขาด้วยนะบอกฉันมาสั่งและบอกชื่อไว้ บางท่านก็เอาเงินไปฝังไปฝังไว้สมัยนั้นฝังมากกว่าฝากการฝากธนาคารตามชนบทเกือบจะไม่มีเลย ก็เดินไปอำเภอไปจังหวัดก็แสนยากพาหนะไม่มีต้องแจวเรือไปบ้างต้องเดินไปบ้าง กว่าจะถึงสำนักงานอำเภอก็แสนละกรรมแล้วธนาคารต่างๆก็ไม่ได้ตั้งตามอำเภอ ที่พอจะมีอาศัยได้บ้างก็ธนาคารออมสินซึ่งก็ฝากเจ้าหน้าที่ที่อำเภอไว้ ก็ไม่มีสำนักงานแน่นอน ฉะนั้นคนส่วนใหญ่จึงใช้เงินฝังฝังไว้ใส่ไหบ้างใส่ตุ่มบ้าง เขาก็แนะนำบอกให้ไปขุดตรงนั้นตรงนี้นะเขาชี้ให้ดู บางทีก็บอกฉันจะไม้ประเภทนี้ปักให้เขาให้ดูไม้ก่อน ตอนเช้าก็ถามเจ้าของบ้านว่าคนที่บ้านนี้ตายไปแล้วท่านั้นคนใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ว่าคนรูปร่างอย่างนี้ชื่อนี้คนร่างแบบนั้นชื่อมันใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ เขาถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเมื่อคืนท่านมาคุยกับผม และท่านก็สั่งว่าทองคำสร้อย เอาไว้บนคือเอาอะไรวางปิดไว้เบาๆซึ่งเป็นที่ไม่น่าไม่น่าจะสงสัย พอสร้อยทองคำเส้นเล็กๆก็เอาของเล็กๆก็ไม้กระดานวางทับแล้วอะไรวางไว้ข้างบนตีตะปูนิดหน่อย ก็มีกระถางดอกไม้บ้างมีอะไรบ้างก็ตามบางทีของเล็กๆน้อยใส่กระถางเล็กๆว่าบนไม้คนก็เลยไม่สงสัย ไปงัดตะปูขึ้นมามันก็ไม้กระดานขึ้นมาปรากฏว่าเจอทองเจอทองเจอสร้อยทองคำ แล้วก็ไปขุดเจอเงินบ้างเจอทองบ้างเจอแก้วหวานเครื่องประดับบ้าง ชาวบ้านก็เลยแปลกใจว่าเจ้าเด็กคนนี้มันรู้ได้ยังไง เขาถามว่ารู้ได้ยังไงก็บอกว่าผมไม่ได้รู้เอง ความจริงเนี่ยผมไม่ใช่รู้เขามาบอก เนี่ยการอย่างนี้เป็นมาเรื่อยๆก็น่าจะเป็นมาเรื่อยตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมาถึงปัจจุบัน และต่อไปข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้หรือไม่เป็นก็ไม่ทราบ เรื่องความทุกสิ่งทุกอย่างจะมีอะไรในที่นั้นไปถึงคืนแรกทราบหมดในที่ทุกสถาน หลังจากนั้นมาผมก็อิเล็กเคขาตามเรื่องราวของเด็ก อย่าลืมว่ากีฬาประเภทอื่นผมไม่ชอบเลย ชอบอย่างเดียวเรื่องรบ ถ้าเล่นกันเรื่องรบนี่เอาทุกท่า ต่อมาเมื่อวาระที่สองตายครั้งที่สองเข้ามาถึง อย่าลืมนะครับ ว่าการตายแต่ละคราวมาจากอาการของการป่วย ญาติโยมพุทธบริษัทก็โปรดรับฟังไว้ด้วย คนที่จะป่วยก็เพราะว่าเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้ในชาติก่อน โทษที่มาลงโทษแบบเบาๆก็คือการป่วยไข้ไม่สบาย ท่านบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่นั่งรับฟังโปรดบอกเขาต่อๆไปด้วย มีญาติโยมผู้เฒ่าบางคน มาถึงก็มานั่งตอนต่อว่าพระข้างหน้าฉัน ว่ากฐินก็ทอดพระปาก็ทอดศาลาก็สร้างโบสถ์ก็สร้างบายก็ใส่ แต่ป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติพระทำไมจึงไม่ช่วย นี่ย่องไปโทษพระอีกบาปนะ เพราะจิตเป็นอกุศล อย่าลืมว่าเวลานี้อาตมาเป็นพระก็ป่วยป่วยตลอดทุกวัน เวลาพูดนี่วันนี้เดินก็งงไปงงมาก็จะมาที่พัก รับแขกอยู่ก็ดีนั่งเฉยๆ พอลุกขึ้นก็เกิดจะเซล้มจะงงหน้ามืด ต้องยืนหยุดประเดี๋ยวหนึ่งที่หน้าพุทธรูป ยกมือไหว้ท่านพอใจสบายอารมณ์ก็โปร่งขึ้น แต่การงงก็ยังไม่ปรากฏกลับมาสรงน้ำเสร็จก็มาบันทึกเสียง นี่แปลว่าพระก็ยังป่วยอย่าโทษพระเลย โทษตัวเองเถอะอัตนาโจทยัตตานัง พระพุทธเจ้าบอกว่าจงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอ พูดมากไป ก็มาคุยกันเรื่องตายทั้งที่สองตอนนี้จะเป็นอายุประมาณสิบสองหรือสิบสามผมจำไม่ได้แน่ เป็นหน้าว่าเป็นเด็กโตแล้ว วิ่งคืบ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 แล้ว เขากินเหล้ากันผมนั่งในวงเหล้าได้ แต่อย่าลืมว่าในบ้านของผมทั้งหมด ไม่มีกินใครไม่มีใครกินเหล้าเลยแม้แต่พ่อ พ่อก็ไปกินเหล้าพี่ก็ไปกินเหล้าผมก็ไปกินเหล้า แต่ทำไมผมนั่งในวงเหล้าก็เพราะว่าในวงเหล้ามันมีกับ ที่เขากินกับเหล้าพวกขี้เหล้ามาก็เรียกผมผมก็หลอกกับพวกกินเหล้าก็กินไป กินไปบ้างกินกลับไปบ้างไอ้กลับก็หมดมากเพราะผมกินมากกว่า มาวันนั้นวาระที่มันจะมาถึง ก็คือ เขากินเหล้ากันเหมือนกัน ในเมื่อฉันเขากินเหล้ากันแล้ว กำลังเลิกกินไปแล้ววันนั้นเขายำให้โคง เอาให้โคงจากกลางนามาพลาไม่ใช่ยำพลา รสมันก็อร่อยรู้สึกเนื้อหวานหวาน เขาก็เรียกมากินเพราะก็หล่อสติมตรา ผลที่สุดอานิสงส์ก็ปรากฏกินตอนตอนเย็น ตอนเท้าเท้าท้องร่วงพืดพืดพืด ท้องร่วงก็คืออหิวาตกโรค เวลานั้นเป็นเวลาของอหิวาตกโรค สัตว์ตายก่อน เป็ดไก่ตายก่อนมาวัวควายตายตายกันมาก เป็ดไก่ตายนี่แกงเนื้อถวายพระพระเบื่อ คนก็เบื่อไม่มีใครอยากกิน ผลที่สุดก็ฝังกัน ต่อมาควายก็ตายคนกินควายก็ไม่อยากจะกิน แล้วหลังจากนั้นมาคนก็ตาย เขาตายกันมาแล้วประมาณทั้งสิบวันเศษผมขอเล่าย่อๆเรื่องยาวอยู่ในเรื่องของหลวงพ่อปาน แต่เรื่องนี้มาเล่ารับรวมกันไว้ เพราะว่าผมก็เป็นตอนตื่นขึ้นมาตอนเช้า ก็รู้สึกว่าท้องไม่ดีไปถ่าย ถ่ายมันก็ ออกมาขาวๆที่ครับไม่มีเสียงสะบัด ฟืดไม้ก็น้ำเหมือนกับน้ำไหลจากกระบอก แค่สามครั้งผมหมดแรง หมดแรงเพลียตาลาย ท่านแม่ก็พอเดินท้องเดินครั้งแรกท่านแม่ก็ให้คนไปตามท่านลุงมาให้ยา ท่านลุงมาให้ยาแล้วผมยังทางท้องถ่ายสองครั้งคราวนี้หมดแรงจริงๆท้องก็เจ็บระบมมันร้อนไปหมดทั้งทั้งเจ็บทั้งร้อน ไอ้ทุกขเวทนากล้าท่านแม่ก็เลยนั่งไกลๆเราลูกภาวนาว่าพุทโธนะลูกนะ จะภาวนาว่าพุทโธก็ได้อรหังก็ได้ ลูกชอบใจแบบไหนภาวนาแบบนั้นให้สบาย แล้วท่านก็เอาพระพุทธรูปองค์ที่ที่ชอบใจพระทองคำมาวางข้างขวาใกล้ๆไม่ใช่วางหัวนอน ให้ตามองเห็น ก็จำภาพพระพุทธรูปไว้ลูกภาพพระที่เราลูกชอบ แล้วก็ตั้งตั้งใจเวลาภาวนานึกถึงท่านท่านจะช่วยหายโรค นี่อย่างนี้เรียกภาวนากันตาย ถ้าดูอาการแล้วก็คล้ายคล้ายกับสุปฏิทิตาเทพบุตรหรือว่าอังกุละเทพบุตร หรือว่าเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายภาวนาแต่ว่าความจริงผมภาวนาผมทุกวัน ภาพพระพุทธรูปองค์นี้ผมเห็นชัดทุกวันเดินไปที่ไหนไม่ใช่ต่อหน้าท่านกลางทุ่งกลางท่า ผมนึกขึ้นมาด้วยอะไรผมเห็นท่านชัดชัดทุกที วันนั้นแย่กายป่วยอาการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็เลยมีความหวังใหญ่ ท้องมันก็ปวด มันร้อนก็ร้อนเจ็บมาก ในใจก็นึกว่าขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้าแม่สอนให้เรียกอย่างนี้ แม่สอนให้เรียกอย่างนี้จนชิน ว่าขอให้ช่วยส่งขอให้หายการเจ็บป่วยเถอะ พรุ่งนี้จะไปโรงเรียน วันนี้ไปโรงเรียนไม่ไหวความจริงโรงเรียนไม่เคยขาดแต่ไปถึงโรงเรียนก่อนเพื่อนเสมอ เรื่องการเรียนนี่ชอบ เป็นว่าภาวนาไปภาวนาไปลืมตามองท่านบ้างหลับตาบ้างหลับตาบ้างภาวนานึกถึง เวลาหลับตาเห็นภาพท่านชัด ต่อมาประเดี๋ยวเดียว ปรากฏเห็นภาพพระพุทธรูปโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งสวย หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นสบายมาก ตอนนี้ลืมความเจ็บปวดในร่างกาย อย่าลืมนะครับ ท่านผู้รับฟัง ในตอนเป็นเด็กผมไม่รู้เรื่อง ว่าตอนนี้กำลังจิตเข้าไปสู่ของ อุปจารสมาธิเบื้องปลายคือจิตละเอียด และจิตก็กำลังเข้าไปทรงในด้านของปฐมฌาน พระพุทธรูปโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นขนาดเท่าพระพุทธรูปพระประธานในโบสถ์หน้าตักสี่ศอก สวยงามเป็นพิเศษสวยก็รูปเก่ามากหลับหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น แล้วต่อมาพุทธรูปก็กลายองค์ ใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นต่อมากลายเป็นคน คือเป็นพระคนไม่ใช่พระปั้นไม่ใช่พระหล่อ ปากขยับได้พูดได้คิ้วก็ดำปากก็แดงสวยสดงดงามโอ้โห เพลินจริงๆเนื้อนี่เหลืองคล้ายๆกับผ้า แต่ว่าเหลืองอ่อนกว่าผ้าเหลืองหน่อย มือนี่กลมบ่องแขนกลมบ่อง มาดูทุกที่ไหนสวยหมดผมลืมสภาพความป่วยไข้ไม่สบาย ในเวลานั้นถ้าไม่พูดท่านก็ยิ้ม ยิ้มไปยิ้มมาใจผมก็สบายเพราะเดี๋ยวแสงค่อยๆออก เป็นแสงหกสีออกจากกายสวยสะพรั่ง ผมเพิ่งมารู้มาตอนเรียนนักธรรมตรีว่าฉับพลันรังสีคือรัศมีหกประการของพระพุทธเจ้า ผมเห็นผมก็ชื่นใจผมลืมสภาพทุกอย่างหมด ใจจับจดจ่ออยู่ที่พระร่างกายก็ไม่ได้นึกถึง ใครพวกไม่นึกถึงเพลิดเพลินเหลือเกิน เพลินไปเพลินมาเพลินมาเพลินไปรู้สึกว่าประเดี๋ยวเดียว ไอ้ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาข้างนอกกาย ที่มันปรากฏไม่ใช่ตาในกายเห็นนะครับ กายหมดสภาพ ก็มีความรู้สึกว่าเราคือเรากายนี้ ไม่ใช่กายโน้นแล้วไอ้กายตัวนั้นมันหลับทื่อๆตาหลับปี ร่างกายก็ไม่กระดุกกระดิกเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก แต่ว่ากายใหม่นี้สิสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ เนื้อเป็นแก้วแพรวเป็นระยับ คือประดับทาบไปด้วยทอง แล้วก็มีเพชรประดับแพรวพราวจนกระทั่งมองไม่เห็นทองข้างใน มีทองเป็นพื้นสวยสดงดงามมีชันดามีรองเท้างอนงอนสวยมาก มองดูตัวมองไปเอ๊ะมันก็มองผิดปกติ ตามธรรมดามองเราตาลูกตาเห็นแต่ข้างหน้า แต่นี่มันเห็นหมดทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างบนจะดูข้างหลังตรงไหนก็เห็นหมดก็แปลกใจนึกภูมิใจตัวเอง เวลานี้เรามีเนื้อเป็นแก้ว มีเครื่องประดับแพรวพราวเป็นเพชร แล้วก็มีชฎาใส่ มีรองเท้าสวม ยกมือขยับแขนขยับขามันไม่มีความรู้สึกว่าหนักแม้แต่นิดหนึ่ง ยกขึ้นมาก็อย่างนั้นไอ้ความรู้สึกไม่มีการเคลื่อนไหวของข้อลำก็ไม่ปรากฏ มาชื่นใจเป็นกรณีพิเศษ ขยับไปขยับมาก็ ก็ไปเรียกท่านแม่ท่านแม่ก็เฉย เรียกเท่าไรท่านก็เฉยเรียกท่านลุงก็เฉยเรียกน้าพี่ป้าน้าอาทุกคนเฉยหมด จับตัวท่านก็ยาวท่านก็เฉย อยากจะลาท่านลงไปเดินเล่นข้างล่างเขาว่าอึดอัดท่านก็เฉย มองใต้คนที่นอนที่นั่นจะนึกในใจ ว่าท่านแม่ท่านลุงท่านน้าท่านอาทั้งหมดนี่ เราเวลานี้สวยสดงดงามยิ่งกว่าคนนั้นมากทำไมแม่กับลุงทุกคนไม่สนใจ และทำไมจึงสนใจกับไอ้คนที่นอนมันเต็มด้วยความสกปรก ตอนนี้ผู้รับฟังอย่าลืมนะครับ ว่าเวลานั้นการความการห่วงในร่างกายเดิมนิดเดียวก็ไม่มี มันมีอย่างเดียวคือมีความรังเกียจในร่างกายเดิม ตอนนี้อารมณ์เป็นอะไรผมไม่ทราบ ถ้าตามบาลีที่บอกออกด้วยกำลังของฌานนั้นร่างกายของพรหมชัด นี่มารู้กันอีกตอนที่บวชแล้ว อ่านตำรับตำราในทางพุทธศาสนาเพื่อทราบ ตอนนี้ก็อยากจะแนะนำบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรสักนิดหนึ่งญาติโยมด้วย ว่าทุกขเวทนามันเกิดขึ้น พยายามปกติอย่าลืมใช้คำภาวนานึกถึงพระพุทธเจ้า คำภาวนาว่ายังไงนะไม่เป็นไร อันดับแรกตั้งใจถวายเคารพแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน แล้วก็นึกถึงท่านถ้าจะสามารถจะทำได้ จับภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ไว้เป็นสรณะถ้าท่านที่ได้มโนยิทธิ ก็ไม่ต้องทำตามนี้จับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย แล้วก็ปล่อยดิ่งพุ่งไปเลยนิพพานนั้นเป็นที่ไปพักที่นั่น จะมีประโยชน์มาก นี่สำหรับว่ากันทุกคนไม่ค่อยจะเป็นเรื่อง อย่างผมในสมัยนั้นเอาแค่จับภาพพระพุทธรูปก็แล้วกัน และเวลาเดินไปไหนมาไหนให้นึกถึงภาพพระพุทธรูปที่เราต้องการไว้เสมอ เอาไว้เป็นเครื่องคุ้มครองใจเพื่อความหวาดหวั่นใจจะเกิดขึ้น ก็รวมความว่าเมื่อท่านไม่สนใจ ผมก็เลยเดินลงบันไดไป เวลานั้นยังต้องการบันไดต้องการพื้นที่อยู่ยังไม่ต้องการเหาะ คำว่าเหาะคำว่าลอยไม่ปรากฏไม่รู้จัก ออกไปข้างล่างลงไปข้างล่างแล้วก็เห็นหลังบ้านอากาศดีมีต้นไม้มีทางเดิน อากาศเย็นสบายก็ไปยืนเดินเล่นที่ใกล้ทาง มองไปทางด้านทิศใต้เห็นคนเดินมาประมาณสองร้อยคนเศษ มีคนรูปร่างใหญ่ๆนำหน้าสองข้างขนาบด้วยคนรูปร่างใหญ่สองคน ตอนท้ายก็มีคนรูปร่างใหญ่ๆคนหนึ่งคุมท้าย พอทุกคนเขาเดินผ่านเข้ามาใกล้ผมมองก็จำได้ ว่าคนที่เดินมานั่นเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันตั้งหลายคน มีความรู้สึกเอ๊ะทั้งหมดนี่ ที่เรารู้จัก เขาตายไปแล้วตั้งหลายวันทำไมจึงมาเดินเป็นกลุ่มได้ คนตายมาเดินเที่ยวได้หรือยังไง แล้วก็มีร่างกายมีสภาพเดิมเห็นเป็นรูปร่างเดิมหมด เขาเป็นเด็กเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาเป็นคนแก่เห็นสภาพนั้น พอท่านผู้หัวหน้าเข้ามาถึงผมก็เข้าไปขวางหน้ายกมือไหว้ ถามว่าคุณลุงครับคุณลุงจะไปไหน คุณลุงตอบว่ายังไง ไม่ทันตอบเปิดบัญชีพับ แล้วก็บอกว่าหนูหนูไม่มีชื่อในบัญชีอย่าไปเลย ไปบ้านเดี๋ยวคุณแม่จะคอยแล้วก็จับมือลากมาที่บันได แล้วก็ลุงก็เดินไปนำหน้าแถวเดินต่อไป ผมก็แปลกใจว่าอีตาคนนี้แกบ้าแล้วแกบวม เราถามว่าไปไหนก็พูดอย่างหนึ่ง ต่อมาคนกลางมาถึงก็ถามอีกก็ทำแบบนั้นคนท้ายมาถามอีกก็ทำแบบนั้น ไม่เวลาเหลือห้านาที ผมก็ต้องรีบรวบรัด ต่อมาเมื่อเขาไม่ตอบนิสัยของผมตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเวลานี้ก็เหมือนกัน อะไรที่สงสัยต้องทำให้รู้ให้ได้ <coughs> ถ้ารู้ไม่ได้ไม่หมดสงสัยผมจะไม่เลิกความพยายาม ต้องเอาให้ถึงที่สุดให้ได้นี่เป็นนิสัยเดิมแล้วก็ยังถึงปัจจุบัน ไม่ใช่ฟังก็พูดแล้วเออเออคะคะแล้วก็เชื่อเลย ผมทำท่าเหมือนเชื่อแต่ผมจะยังไม่เชื่อใครทั้งหมด แต่ว่าต่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะปรากฏจริงผมจึงจะเชื่อ แต่ว่าแต่ก็บอกมาสิ่งที่แปลกประหลาดผมก็ไม่ปฏิเสธ เพราะสิ่งที่เกินมนุษย์ธรรมดาจะพบผมเคยพบมาแล้วไม่ใช่ผมเป็นผู้วิเศษนะท่านทำให้พบ เดินตามไปขึ้นขึ้นลงลงภูเขา เขาเล่าลัดลัด ก็ไปถึงภูเขาปลายสุดท้ายมันยาวเหยียดสูงมากหัวหน้าขึ้นไปกลางบัญชีนับหนึ่งสองสามถึงสองร้อยเสร็จ ให้เขาประกาศชื่อแต่ละคนขึ้นไปพอครบก็ครบพอครบผมโผล่พอดี เขาก็ถามว่าไอ้หนูมาทำไม บอกว่าผมถามลุงแล้วว่าลุงไปไหน ในเมื่อลุงไม่บอกผมผมต้องตามพิสูจน์ให้ได้ว่าลุงจะไปไหนกัน แกก็เลยเรียกมาเข้ามาใกล้ผมเข้าไปยกมือไหว้ ถามว่าลุงไปไหนครับเขาก็ชี้ไปด้านหนึ่งของภูเขา เพราะว่านั่นนรก แดนที่เห็นเป็นแดนของพญายม มีอาคารสามหลังมีบริเวณเตียนมีคนยืนเป็นหมู่ๆเยอะ คนนี่ผมคิดว่าเป็นพันนะครับอาจจะเป็นหมื่นก็ได้ เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละร้อยสองร้อยบ้างไม่ถึงร้อยบ้างมีคนโตโตโตอย่างลุง ยืนคุมอยู่กลุ่มละคน ท่านอธิบายฟังว่าพวกนี้ทำความชั่วมาก่อน เขาให้มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ทำความดีทำความชั่วอีกที่นำมาลงโทษใหม่ ก็ถามว่านรกอยู่ไหนบอกอยู่โน่นเขาชี้ดูเป็นทะเลเพลิง เป็นเพลิงจับท้องฟ้าบริเวณมันกว้างขวางมาก อยากจะลงไปดูขออนุญาตท่านท่านบอกว่าไปไม่ได้ลูก ไปไม่ได้หลานไม่ใช่ลูกหลาน หลานภาวนาว่าพุทโธ แล้วก็จับผ้าพุทธพระพุทธรูปเป็นปกติ คนภาวนาว่าพุทโธก็ดีอรหังก็ดีหรืออย่างอื่นก็ตาม ถ้าใจเป็นกุศลก่อนจะตายเข้าไปไม่ได้เด็ดขาดแต่ลุงเขินปล่อยให้เข้าไปลุงมีโทษ หลานจะกลับที่นี่ แล้วก็ทีหลังถ้าต้องการจะดูอะไรจะดูนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีมาตรงนี้ แล้วนึกถึงลุงลุงจะมาทันทีหลังจากนั้นให้คนนำมาส่ง คนนำมาส่งก็คือคนท้าย เธอบอกว่าไอ้มึงไม่ดูเด็กปล่อยเด็กตามมาได้ผิดระเบียบ เอาไปส่งตานั่นแกก็เลยโมโห จับสองขาเหวี่ยงขึ้นบ่าแกแบกก็วิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาประเดี๋ยวเดียวถึงบ้าน พอถึงประตูหน้าบ้านแกก็พุ่งพรวดเข้าไป ความรู้สึกก็ฟื้นตื่นขึ้นมา นี่เป็นวาระของตายที่สอง การตายที่สองในบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรผมไม่เล่าละเอียด เพราะเรื่องราวมีหนังสือพระปานแล้ว ผลที่พึงได้ก็คือนอกเหนือไปจากตายเมื่ออายุสามปี เหลือผลเมื่ออายุเจ็ดปี ผลเมื่ออายุเจ็ดปีคือรู้ทุกสถานที่แต่เขามาหา คราวนี้พอตายครั้งที่สองนี้ประโยชน์ใหญ่ คือต้องการจะไปไหนก็ไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันก็ย่องไปที่ภูเขาลูกนั้น และนึกถึงท่านลุงท่านลุงก็มาถามอะไรท่านก็บอก คำบอกของท่านคือภาพถามว่าสวรรค์เป็นยังไงครับ ท่านบอกสวรรค์มีหกชั้นบอกชื่อต้องการสวรรค์ชั้นไหน พอบอกชั้นท่านท่านก็ชี้ดูนี่ยังไงล่ะ วิมานเนี่ยลอยอยู่ใกล้ๆเห็นหน้าเทวดาแต่ละองค์ยิ้มแย้มแจ่มใส เทวดาทุกองค์ใจดีเหลือเกินยิ้มบางคนก็เดินเข้ามาใกล้ อยากจะดูนรกลุงก็ชี้ให้ดูนรก แล้วลุงก็บอกว่าไอ้ในเมืองมนุษย์ ถ้าหลานอยากจะไปไหนก็นึกอยากจะไปมันก็ไปได้อย่างนี้แหละ แต่ว่าบอกขอท่านบอกขอผมไปเที่ยวสวรรค์นรกด้วยตนเอง ท่านบอกไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา นี่บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรโดยทุนนา ตอนนั้นเป็นมโนยิทธิผมไม่ทราบ และความดื้อด้านความจะไม่ฉลาดของผมปรากฏ เป็นว่าไม่ฉลาดเพราะเที่ยวสวรรค์นรกด้วยตนเอง ตอนนี้กลายเป็นตัณหาใหญ่อยากจะไปเที่ยวอยากสวรรค์นรก จึงมาคิดในใจพบพระที่ไหน ผมก็ถามว่าสอนไปสวรรค์นรกได้ไหม ท่านบอกไม่ได้ผมก็ไม่ชอบใจ ถามว่าเทศทำไมเรื่องสวรรค์นรกไปได้หรือเปล่าท่านบอกเปล่า แล้วหลังจากนั้นมากว่าจะไปสวรรค์นรกได้ก็ต้องมาพบหลวงพ่อปานวัดบางโค เรื่องราวต่างๆปรากฏแล้วในเรื่องพ่อปานสำหรับหน้านี้ขอยุติแต่เพียงเท่านี้เพราะเวลาหมดแล้ว ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนกับเพื่อนภิกษุสามเณรที่รักทุกท่านสวัสดี